นะครับ ไม่อยากจะให้เกิดความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ส่วนที่จังหวัดแพร่นี้ผู้รับเหมาเขาปั่น
อีกุโรมานาย <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคนก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเด็กผีนั่นเองค่ะ
ก็มีส่วนด้วยที่รู้อยู่แล้วว่าไฟรั่ว พยายามบอกว่าก็สามีคุณเนี่ยประมาทเองรู้อยู่แล้วว่าไฟรั่วยังปีนขึ้นไปหลังคาอีก
ก็คือเราต้องเป็นภารกิจเลี้ยงเด็กผีนั่นเองมีทั้งหมดหลายด่านมากค่ะ
ทีนี้ไม่มีใครรู้ ว่าชำรุด แล้วเหมือนกับว่าทุกวันนี้
คือเราก็เล่นไป
คือผู้รับเหมาติดต่อไม่ได้เลย
เปิดเรื่องมานะคะ
รับผิดชอบอีกต่างหากเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับหญิงอายุ
สวัสดีค่ะ
55 ปีที่จังหวัดแพร่คนหนึ่งต้องเป็นม่ายสามีเสียชีวิตนะครับเนื่องจากว่าฝนตกก็เลยปีนขึ้นไปบนหลังคาตัวเองเพื่อไปอุดรอยรั่วแต่ปรากฏว่าถูกไฟดูดเสียชีวิตครับซึ่งมีสาเหตุเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีผู้รับเหมาครับมาซ่อมแซมถนนแล้วก็ขับรถแมคโครผ่านมาจุดนี้ไปเกี่ยวเสาไฟฟ้าและทำให้สายไฟเนี่ยหล่นลงมาพาดบนหลังคาของเธอครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลังจากนั้นผ่านไป3 วันครับมีแต่ผู้รับเหมา
เด็กผี มองหาด้วย หิว หิวจังเลย หิว รู้แหละมึงหิวเนี่ยแป๊บนะ โอเคค่ะก่อนแรกเราก็ต้องเข้าไปในห้องครัวแล้วก็ไปหยิบ ขวดนม มาค่ะ นี่คือขวดนม แล้วเราก็เอาไปให้มัน แดมไปซะ แดมให้อร่อยนะคะ โอ้โห กินแล้วก็ออกเลยเนาะ
ก็ยังไม่ได้มาแก้ไขแต่อย่างใดเนี่ยฮะ
มานี่มา
เสาไฟหักแบบนี้เลยเนี่ยหักเป็นแบบนี้แล้วสายไฟที่พาดอยู่บนหลังคาบ้านของเธอ
เราก็เอาตัวเด็กของเรา ฉันไม่ได้จะมาเลี้ยงเด็กแกหรอกเฮ้ยเด็กแก่
ก็เลยหล่นลงมาอยู่บนหลังคา เนี่ยทำสัญลักษณ์ให้เห็นว่าลักษณะเป็นแบบนี้แล้วพอเสาไฟพาดอยู่บนหลังคาแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ฉันรู้นะแกจะหายไปอ่ะ ไหนๆแกก็หายไปละ ฉันรู้ ว่าแกต้องอยู่ตรงนี้ป่ะไปนอนกันเถอะจะได้ผ่านด่านไปเร็วๆ
3 วันเลยนะครับ จนล่าสุดวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา ฝนตกครับ
เปลืองเวลาคนนะคะ
สามีของเธอก็คือนายแดงอายุ 55 ปี
เราก็
ปีนขึ้นไปบนหลังคาตัวเองเพื่อจะไปอุดรอยรั่ว
ติด ติดติด โอเคโยนน้องเข้าไปเลย
ฝนตกครับน้ำมันรั่วเข้ามาในบ้าน
นอนนะ นอนดีๆนะ
ก็เลยไปซ่อมแซม
แล้วก็มาอ่านนิทานน้องแมวเหมียว
มาดูภาพนี้หน่อยคุณผู้ชมครับน่าสนใจด้านซ้ายมือครับที่เราวงกลมไว้นี่คือจุดเสาหักรถแมคโครผู้รับเหมาขับผ่านมาพอดี
โอเคค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มาซ่อมแซมถนน
มีเจ้าชาย
แล้วก็ไปเกี่ยวไปเกี่ยวกับเสา
ได้พบกับแมวที่ตรงระเบียง
พอเสาหักปั๊บทำให้สายไฟ
แมวตัวนั้น
The prince was
ที่พาดอยู่เนี่ย
ได้กระโดดขึ้น
fast asleep until
หล่นลงมาเลยครับ
มา
a cat
หล่นลงมา
บน
jumped on his
ระเบียง
กองอยู่ที่
bed.
ของเจ้าชายไม่ใช่บน
หลังคาบ้านหลังนี้
"I found a
เตียงนอนของ
แล้ว
secret
เจ้า
ลงไป
garden,"
ชาย
ตรงกลาง ภาพคุณผู้ชมครับจุดที่ทำงานคือเจ้าของ
said the cat with much delight.
แล้วเขา
They walked through the
นายแดงคน นี้
ก็พา
golden garden gate.
ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านตัว
เจ้าชาย
"Look at the pretty trees."
เองครับจะไปอุดรอยรั่ว
ไปดูสวนหลังบ้าน
ปรากฏว่า
They walked along the pretty pebble path.
ถูก ไฟดูดเสียชีวิตเลยนะครับ
และจะมี
"Look at the colorful
น้ำพุกิน
แล้วหลัง
flowers."
คนอยู่ด้วย
จากเกิดเหตุเนี่ย
ดู
ทาง
They walked past a
สิดูสิ
บอกว่า
สวยมากเลยสวย
fabulous flowing fountain.
ผู้รับเหมา
ที่ไหนล่ะ
เหมือนกับพยายามปัดความรับผิดชอบนะ
แต่เจ้าชายเขา
But the
ครับ
ไม่ชอบ
นะ
prince didn't like the
สวน
แล้วก็มี
garden
นี้เอามากเสีย
การพูดคุย
and started
เลย
ตอนแรกเนี่ยว่าจะ
kicking down the trees.
ทำให้เจ้าชาย
ชดใช้เยียวยา
He dug up flowers, grabbed the
ค่าเสียหาย
ต้องถึงกับ
hedges, and pulled off all the leaves.
ตกเบื้องต้นแค่ 20,000 บาทหลังจากนั้นก็ เงียบหาย
He ruined
ทำสวน
ไปเลย
everything for fun.
นะพอทางครอบครัว
พัง
The cat watched on in
ผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะภรรยาของผู้เสียชีวิตติดต่อไป
นอนแล้วเหรอ
ก็ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ
โอ้โหสลบอย่างนี้เลยเหรอ
ล่าสุดญาติของผู้เสียชีวิตร้องไปยังรายการถกถกเถียงครับขอให้ช่วยเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ก็คงไม่ตรงตามเนื้อหาเท่าไหร่หรอกอะ เราก็เอาน้องแมวใส่ไว้ให้เลย <laughs> เกียละ
ให้กับครอบครัวด้วย
อะ ปิดประตู
สามีเสียชีวิตไปแล้ว 10 กว่าวัน
ปิดประตูแล้วก็ไปรอพ่อกับแม่น้องมาเนาะ
ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือเลย
ไปค่ะ
แล้วทางญาติเนี่ยก็เป็นชาวบ้านคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ลงไปเลย ลงไปเลยเอาทีวีนี้ทีวีนี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลยครับไปบ้านหลังนี้ไปเจอกับคุณศรีพันธ์
นั่งค่ะ อันนี้น่าจะมีหลาย part หน่อยนะคะอันนี้เราขอเล่นถึงตอนที่
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่า ทุกวันนี้ คุณทีมคุณปุ๊ก
คืนที่3พอเนาะ
ยังไม่มีการติดต่อมาจากผู้รับเหมาเลย
ใช่คืนที่ 3
ไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องเงินเยียวยา
เพราะว่ามันอาจจะยาวหรือคืนที่ 2ก็ไม่รู้
มีแต่ไปงานศพครับ
ก็
แล้วก็มอบเงินค่าทำศพให้
ทำถึงแค่คืนที่3 ก็ได้เนาะโอเคค่ะ
20,000 บาท โดยผู้รับเหมาอ้างแบบนี้นะ
อ้าวอีเด็กเป็ดนี่หายแซบ
ก็สามีเธอนี่แหละ มีส่วนประมาทเองทำให้เสียชีวิตเนี่ยฮะเพราะรู้อยู่รู้
แกอยู่ข้างล่าง ฉันรู้เพราะฉันเล่นมาตอนนี้คือเราถึงด่านใกล้จบละแต่ว่า
อยู่แล้วว่ามีสายไฟพาดอยู่บนหลังคา ยังปีนขึ้นไปซ่อมหลังคาอีกครับ
เราก็มา อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ
เรื่องนี้เนี่ยเธอยืนยันเลยนะว่า
คือเผอิญว่าเราไม่ได้เล่นเองนะเราให้เพื่อนเราเล่นให้ไงแล้วก็เลยไปถึงด่านนั้น
สามีของเธอไม่รู้จริงๆว่ามีไฟรั่วบนหลังคา
แต่เราก็พอจำได้อยู่อ่านหนังสือให้เหรอ
เพราะหลังคาเนี่ยมีสายไฟรั่วมาพาด
เอาน้องแมวเหมียว
อยู่ ด้านบนหลังคาตรงนี้
เห็นลูกเท้าเคียวโอเคยิ้มละปะ
รู้ว่ามีเหตุการณ์เสาไฟหักและสายไฟหล่นลงมาพาดบนหลังคา
ลาก่อน แล้วก็ฉันจะลงไป
แต่ไม่รู้จริงๆว่าไฟดูดมีกระแสไฟฟ้าตรงนี้ด้วยแล้วที่ขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปเล่นนะ
พักผ่อนข้างล่างนะ แล้วก็จะเข้าสู่คืนที่ 2 ก็
ขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านตัวเอง
ติด ก็ต้องมาทำภารกิจเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ในจุดรอยรั่วเพราะฝนตกนะครับ
<laughs> ทำไมเสียงเบาขึ้นงง <laughs> คืนที่ 2 เร็วๆก็มาถึง
ส่วนเรื่องคดีความเธอบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปแจ้งความกับใครนะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะดำเนินการยังไง ก็ได้แต่ปล่อยให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนครับ
คืนที่ 2 แล้ว
ส่วนเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้ อยากให้ผู้รับเหมา
อ้าวอีเด็กเป็ด
ช่วยมาซ่อมไฟที่รั่วให้ก่อนครับ
ฉันรู้นะว่าแกอยู่แถวนี้เนี่ย
นำสายไฟที่พาดหลังคาออกให้ก่อน
แกอยู่ไหนอะ
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่อง ยังไม่มาแก้ไขอะไรเลยนะครับ
แกอยู่ในห้องใช่ไหม
ตอนนี้ต้องใช้ไฟบ้านของเพื่อนบ้านอยู่
คือค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไปฟังเสียงภรรยาผู้เสียชีวิตกันครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนอะ
ต้องการที่จะเงินเยียวยา
ออกมานะ
เขาบ่มาหาบ่มาปรึกษาเลยเจ้าแล้วที่เงินที่ส่วนที่เขามาช่วย20,000บ่
เอ๊ะ อ๋อ มานั่งดูทีวีเองหาตั้งนาน
เขา 20,000นี่เปิ้นมาช่วยวันไหนเจ้า ช่วยวัน
โอเคก็
ไหนอยู่นะ
เอาน้องมานั่งแล้วเราก็จะทำเหมือนเดิมนะ
ส่งเจ้า
แต่ครั้งนี้ก็จะ
นั่นเปิ้นเอามาช่วย20,000นะเจ้า
อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือ
ฉันรู้เลย
เข้ามาอู้เรื่องกัน
น้ำหายไปไหนเด็กนี่มาเล่นงานตุละ
ไฟเจ้า
แล้วก็มาหาขวดนมนะมันก็จะต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
วันที่เกิดเหตุที่เปิ้น
เอาขวดนมหาย
แต่ปัจจุบันก็คือยังบ่มีการ
ชิบหายหมดเลยขวดนม
มีการเข้ามาซ่อม
เอา
ที่หลังเกิดเหตุ 11 วันแล้วนะ
อ๋อเจอแล้วก็หยิบขวดนมมาเนาะ
แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยที่ก็มีไฟ
หลังจากนั้นก็เปิดไปหาน้อง
ยังไม่มาซ่อมเลยอ่ะไฟยังรั่วบนหลังคาบ้านเลยครับคุณผู้ชม
อย่านะ ขี้เลย
น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ
จะขี้เลยไม่ได้นิสัยไม่ด
สภาพความเป็นอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่บ้านไม่ได้แล้วนะครับ
ี โอเคก็เอาน้องไปวางไว้ที่เดิมแต่ครั้งนี้ก็จะเราต้อง
อยู่แล้วเดิมอยู่แล้วเนี่ย แล้วมาไฟรั่วบนหลังคาบ้านอีกเนี่ยต้องไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านด้วย
ไล่ตามแพมเพิร์สน้องไป เราก็จะไล่ตามแพมเพิร์สน้องไปเนาะ
จุดรอย สามีที่ยังเสียชีวิตไปอีกเนี่ยนะครับ
โอเคแพมเพิร์สจะไปทางไหน
ในแง่กฎหมายเราว่าอย่างไรครับ
โอ้ยเร็วๆสิ
คุยกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตยังไงได้บ้าง
ฉันรู้ว่าแกจะเข้าห้องครัวลุงนี้ฉันจะปิดให้หมดเลย
คุณรัฐพลบุญ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายว่ามีคำแนะนำเรื่องนี้อย่างไรไปฟังเสียงกันครับ
เอา ขึ้นไปข้างบนละแล้วคืออีฉันก็คือเวียนหัวมาก ให้ฉันได้จับเถอะขอร้อง
เนี่ยมันมี
โอ้ยเนาะ
ส่วนแพ่งและส่วนของอาญานะครับ
เอา
ส่วนอาญาเนี่ยมีความผิดบังคับ
เออสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า เวียนหัวไป ฉันก็จะลงไปให้น้องใส่กางเกง
แมคโครเนี่ย
โอ้ยโอ้ยติด <laughs> โอเคแล้วน้องก็จะยิ้มแล้วเราก็จะพาน้องขึ้นไปอ่านโนโซ อ่ะเอาละอีเด็กนี่ ฉันรู้แล้วนะว่าแกจะทำอะไรกับฉัน พอฉันอุ้มแกขึ้นไปแกก็จะคลั่งไม่ใช่สิ แกก็จะให้ฉันพาแกไปนอนใช่ปะครั้งนี้ต้องเป็นเรื่องน้องแกะเนาะ โอเคเอ้ยน้องกระต่าย <coughs> ก็ครั้งหนึ่งเดินมาเร็วมีสาวน้อยคนหนึ่งได้พบกับกระต่ายน้อยเข้ามั้งนะ <laughs> แล้วเขา อะไรของแกเนี่ยฮะ โอ้ อยากได้กระต่ายได้ค่ะเดี๋ยวเราเอากระต่ายให้นะคะ อ่ะมันต้องให้ได้เนื้อเรื่องสมจริงสมจังใช่ไหมจ๊ะโอเคแล้วเราก็หยิบมาอ่านใหม่อีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ถึงหน้าที่ เขาก็ได้พบกับกระต่ายแล้วเขาก็ตามกระต่ายน้อยตัวนั้นไป กระต่ายน้อยตัวนั้นได้วิ่งหนีเขาไป และก็จบ <laughs> นอนซะเด็กเปรต นอนสักทีนอนไปซะ ต่อไปก็อาจจะเข้าสู่คืนที่3เนาะ ก็ รอดูภาพต่อไปนะแต่ก็ร้องเรียนมาได้นะว่าจะให้เอ๊ะทำไมฉันนั่งไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ จะมีของนะแล้วก็ปิดประตูไว้เลยแค่นี้แหละ ก็แอบร้อนๆนะ เอาไปแล้วไงต่อนั่งดูทีวีต่อเนาะอ่ะ และน้องก็จะร้อง ต่อไปคืนที่3ถ้าคืนเดี๋ยวเราจะทำให้ดูต่อนะภาคที่2เนาะแต่ก็คือ เราน่าจะ ลง วันหลังนะเนาะก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเหนื่อยกับเด็กนี่มากค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย